เอาละค่ะพอมาถึงอีกเทปหนึ่งนะคะวันนี้เป็นเทปต่อจากเมื่อกี้นะและที่เรายังคุยกันเรื่องของกลไกปฏิกิริยาที่เราบอกว่าปฏิกิริยารวมนะจะต้องมีปฏิกิริยาย่อยๆนะ สารมัธยันจะเป็นสารที่ปรากฏอยู่ในปฏิกิริยาย่อยแต่ไม่ปรากฏอยู่ในปฏิกิริยารวมนะคะ กฎอัตราหาได้จากปฏิกิริยาที่เป็นขั้นกำหนดอัตราซึ่งเป็นขั้นที่เกิดช้าที่สุดนะคะอ่าสิ่งเหล่านี้นะคะให้เราจดจำนิดนึงนะคะให้เรานึกถึงนะคะเวลาที่เราหากลไกปฏิกิริยานะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวนี้ว่า จากปฏิกิริยารวมตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าอ้าวถ้าปฏิกิริยาหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ มี อี หนึ่ง อี สอง นะคะ อี เอ คืออะไร อี เอ คือพลังงานอะไรคะ พลังงานก่อกำมันนะคะหรือว่า activation energy นะคะเป็นพลังงานที่ถ้าสมมุติว่าสารสามารถชนะพลังงานนี้ไปได้ก็จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ดังนั้นอ่าเราลองมาดูนะคะเราจะเห็นว่าถ้าเขาบอกว่าปฏิกิริยาเนี้ยนะ อี เอ หนึ่ง มากกว่า อี เอ สอง อ่า อี เอ หนึ่ง มากกว่า อี เอ สอง หน้าตากราฟเป็นยังไง หน้าตากราฟเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ อี เอ หนึ่ง มากกว่า อี เอ สอง นะคะเห็นไหม แล้วก็เป็นพลังงานที่ไงคะสารตั้งต้นนะเจอกันแล้วก็มาเป็น intermediate ตรงนี้จาก intermediate ตรงนี้นะคะจากตรงนี้นะคะลงมาได้นะคะแล้วก็ขึ้นไปเป็น intermediate ตัวใหม่นะคะขึ้นไปเป็น intermediate ตัวใหม่แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าหน้าตาเป็นแบบนี้แสดงว่า อี เอ หนึ่ง มากกว่า อี เอ สอง ก็คือให้เราลองเปรียบเทียบเหมือนเราปั่นจักรยานขึ้นภูเขาถูกไหม ถ้าภูเขามันสูงสูงเราจะปั่นได้เร็วหรือช้าล่ะก็ช้าถูกไหมคะใครที่ อี เอ เยอะนะคะใครที่ อี เอ เยอะปฏิกิริยานั้นก็จะเกิดช้านั่นเองนะคะในเมื่อปฏิกิริยานั้นเกิดช้าอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่มี อี เอ น้อยกว่าก็จะเกิดขึ้นเร็วนะคะก็จะเกิดขึ้นเร็ว จากตรงนี้นะคะก็ทำให้เราทราบว่าขั้นกำหนดอัตรานั้นก็จะต้องถูกกำหนดโดยปฏิกิริยาย่อยที่หนึ่ง นะคะ โดยปฏิกิริยาย่อยที่หนึ่ง นะทำให้เราสามารถเขียนกฎอัตราขึ้นมาได้ว่าเป็น K คูณกับความเข้มข้น C ยกกำลังสัมประสิทธิ์คูณความเข้มข้น D ยกกำลังสัมประสิทธิ์นั่นเองนะคะ และสารที่เป็นสารมัธยัสถ์หรือ intermediate ของปฏิกิริยานี้คือใครเอ่ย ผลิตที่เกิดขึ้นมาถูกใช้แล้วหมดไปไม่ปรากฏในปฏิกิริยารวมคือสารที่เรียกว่า ซี ดี นั่นเองนะคะโอเคไหม นะคะเริ่มเก็ตขึ้นนะจากเมื่อกี้มันจะต่างจากเทปก่อนหน้านี้ตรงนี้นิดหนึ่งว่า อ่ะตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดมาว่าใครเกิดช้าเกิดเร็วแต่สิ่งที่เขากำหนดคือเขาบอกว่า อี เอ มาก อี เอ น้อย นะคะ อี เอ มากก็คือให้เรานึกถึงว่าภูเขาสูง ภูเขาสูงคุณปั่นจักรยานเนี่ยจะเหนื่อยกว่าจะช้ากว่าที่จะขึ้นภูเขาเตี้ยๆนึกออกไหม อ่าเพราะฉะนั้นถ้า อี เอ มากนะมันก็เกิดช้าเกิดช้าก็เป็นขั้นกำหนดอัตราขั้นกำหนดอัตราก็จะเอามาเขียนเป็นกฎอัตราของปฏิกิริยารวมได้นะคะและสารที่ผลิตขึ้นมาได้เป็นไงฮะ ผลิตขึ้นมาในปฏิกิริยาย่อยหนึ่งถูกใช้ไปในปฏิกิริยาย่อยอีกอันหนึ่งแล้วก็ไม่ปรากฏสารนั้นในปฏิกิริยารวม นะคะต่างกันนิดนึงนะ C เนี่ยปรากฏในหนึ่งและ C ปรากฏในสองและ C ยังปรากฏในปฏิกิริยารวมเพราะฉะนั้น C ไม่ใช่สารมัธยัสถ์นะจ๊ะถึงแม้จะถูกใช้ในปฏิกิริยาที่สองก็ตามนะจ๊ะอ่ะ โอเคค่ะ ลองมาดูอันนี้บ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่ากลไกของปฏิกิริยาเป็นแบบนี้นะคะแบบที่สองก็คือถ้าสมมุติว่า อี เอ หนึ่ง น้อยกว่า อี เอ สอง เวลาเขียนกราฟนะคะภูเขาของลูกที่สองก็จะสูงกว่าภูเขาลูกที่หนึ่ง อ่ะพอภูเขาลูกที่สองสูงกว่าลูกที่หนึ่งก็แสดงว่าปฏิกิริยาที่สองก็เกิดช้ากว่าปฏิกิริยาที่หนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้ามีลักษณะแบบนี้แปลว่า มันจะเกิดสมดุลเกิดขึ้นได้ทำไมล่ะก็คุณลองคิดดูสมมติคุณปั่นจักรยานไปปุ๊บแล้วคุณก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ คุณก็เริ่มลังเลใช่ไหม ไปข้างหน้าดิเอ้ยย้อนกลับดีกว่าไหม เอาไปข้างหน้าดิเอาย้อนกลับดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นทำให้ปฏิกิริยานี้ทำไมคะ สามารถดูแบบเออเดินหน้าได้ก็ได้เดินถอยกลับก็ได้นะคะก็เกิดสมดุลเกิดขึ้นในปฏิกิริยาย่อยที่หนึ่ง ปฏิกิริยาย่อยที่สองก็เป็นไงคะเกิดช้าอ่าเกิดช้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช้าปุ๊บใครกัดใครกำหนดคะใครกำหนดว่าอัตรารวมใครจะเกิดขึ้นเป็นยังไง คนกำหนดก็ต้องเป็นปฏิกิริยาที่ช้าก็คือปฏิกิริยาที่สอง พอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บ นะคะกฎอัตราก็เลยเขียนออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แต่ปรากฏว่ากฎอัตราที่เขียนมาได้แบบนี้นั้นคุณจะเห็นว่ามันมีความเข้มข้นของ ซี ดี ซึ่งเป็นสารมัธยัสถ์ในปฏิกิริยาอยู่ เราจะทำยังไงล่ะเราจะหาได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเป็นยังไงเอ่ยเราก็จะต้องพิจารณาปฏิกิริยาย่อยที่หนึ่งก่อนว่าเราสามารถหาค่า คงที่อัตราได้ยังไงนะคะพอเราหาค่าคงที่อัตราได้เรียบร้อยแล้วนะคะได้ค่าสมดุลมานะได้ค่าคงที่อัตรามา ปุ๊บเราก็เอามันมาแทนค่าในสมการของกฎอัตรานะคะเอามาแทนค่าในสมการของกฎอัตราก็เลยจะทำให้เราสามารถที่จะหาค่ากฎอัตราของปฏิกิริยาที่สองได้นะคะคลับคล้ายคลับคาว่าเราเคยทำตรงนี้มาแล้วจำได้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เราเคยทำมาหนึ่งตัวอย่างแล้วที่เป็น ค่าคงที่สมดุลนะคะเอามาแทนค่าในความเข้มข้นของสารมัธยันต์ นะในกรณีที่มีสารมัธยันต์ถูกอยู่ในกฎอัตรานั้นนะคะเราจะต้องนำย้อนกลับไปคิดพิจารณาปฏิกิริยาย่อยก่อนหน้าที่เป็นปฏิกิริยาสมดุลด้วยนะคะเพื่อที่จะคำนวณหาได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนี้บ้างนะคะตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจากข้อมูลปฏิกิริยามีกลไกทั้งหมดสามขั้นด้วยกันขั้นที่หนึ่งเร็วขั้นที่สองเร็วและผันกลับได้ ขั้นที่สามช้านะนะคะทีนี้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ปฏิกิริยารวมนี้คือปฏิกิริยาอะไรนะคะสิ่งที่เราทำก็คืออะไรหน้าตาเหมือนกันตัดกันก่อนนะคะ ต้องอยู่คนละฝั่งด้วยนะหน้าตาเหมือนกันจะตัดกันได้ต้องอยู่คนละฝั่ง อ่ะ D ตัด D F ตัด F เพราะฉะนั้นปฏิกิริยารวมก็จะกลายเป็น สอง เอ บวก สอง บี ได้เป็น สี่ นั่นเอง ถูกไหมอ่ะพอเราได้ปฏิกิริยารวมหน้าตาแบบนี้ปุ๊บข้อที่สองก็ถามสารมัธยันต์เมื่อกี้เราเพิ่งตัดใครทิ้ง สารที่หน้าตาเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นสารตัวนั้นก็คือสารมัธยันต์นั่นเองปรากฏในปฏิกิริยาย่อยแต่ไม่ปรากฏในปฏิกิริยารวมมีใครคะที่เราเพิ่งตัดกันไปเมื่อกี้ D dog กับ F โอเคไหม D dog กับ F นะอ่าปุ๊บพอเราได้ตรงนี้มานะคะเราก็มาดูว่ากลไกขั้นที่สามเรียกว่าอะไร อ่ะ ขั้นที่ช้าขั้นที่ช้าเรียกอะไรคะขั้นที่ช้า ขั้นกำหนดอัตรานั่นเองนะคะขั้นกำหนดอัตรานั่นเอง ข้ององูเขาบอกว่ากลไกขั้นที่สอง เป็นกระบวนการชนิดใดเป็นกระบวนการชนิดใดเอ๊ะกระบวนการคืออะไรนะคะอ่ะมันก็คือเกิดขึ้นแล้วผันกลับได้นะคะเป็นประเภทผันกลับได้จะมีผันกลับไม่ได้กับผันกลับได้สังเกตจากสัญลักษณ์ ลูกศรก็ได้นะคะหรือคำพูดที่เขาบอกก็ได้นะคะหรือค่า K ที่เขาเขียนก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเขียนค่าคงที่นะคะอ่า อัตราเนี่ยนะเป็น K ใหญ่ นะคะ K ใหญ่เนี่ยก็คือค่าคงที่สมดุลนั่นเองใครที่เกิดสมดุลนั่นก็ต้องเป็นคนที่ผันกลับได้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูข้อจอจานนะเขาให้เราเขียนกราฟค่ะนะอันนี้ให้เราเขียนกราฟเขียนกราฟเนี่ยเราก็จะต้องดูยังไงเอ่ยกราฟเนี่ยเราจะต้องเขียน เทียบนะคะระหว่างพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยานะพอคุณเขียนแกน x แกน y ได้เรียบร้อยนะจากนั้นจากขั้นตอนของปฏิกิริยาทั้งหมดสามขั้นเนี่ยคุณสามารถเขียนลูกคลื่นได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เทคนิคก็คือเรารู้นะคะเราทราบว่าคนที่เกิดช้าที่สุดคือคนที่สาม สารตั้งต้นออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ คนที่เกิดช้าที่สุดคือคนที่ขั้นที่สามเพราะฉะนั้นภูเขาขั้นที่สามจะสูงเป็นพิเศษ นะคะทีนี้ขั้นที่สองเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าขั้นที่สองสามารถผันกลับได้แปลว่า อี เอ สาม เทียบกับ อี เอ สอง อี เอ สาม จะมากกว่า อี เอ สอง นะ เออ อี เอ สาม อี เอ สอง ถึงสามารถผันกลับได้ ถูกไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราเขียนได้เรียบร้อยปุ๊บ คุณก็เขียนสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ โดยเขียนจากปฏิกิริยารวม นะคะ เสร็จแล้วก็เขียนสารมัธยันต์นะคะ กับสารตั้งต้นแต่ละยอดภูเขาให้เรียบร้อย ตรงนี้โจทย์กำหนดอยู่แล้วว่าใครคือสารมัธยันต์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครล่ะคือ เอ่อ โทษที อ่า ใครคือสาร เชิงซ้อนกัมมัน สารเชิงซ้อนกัมมันก็คือไอตัว intermediate ที่ถูกหายไปนะคะ เป็นขั้น stage ตรงกลางนะ สาร มัธยันก็คือสารที่ผลิตขึ้นมาใช้แล้วหมดไปไม่ปรากฏในปฏิกิริยารวมถูกไหม อ่ะ เราเขียนเรียบร้อยเติม อี เอ ค่ะ อี เอ อี เอ เราดูยังไงนะคะ ดูจากฐานของ ภูเขานะ ฐานของภูเขาขึ้นไปที่ยอด ฐานของภูเขาขึ้นไปที่ยอด ฐานของภูเขาขึ้นไปที่ยอดนะ อย่าลืมว่าปฏิกิริยาที่สองเป็นไงคะ ผันกลับได้ดังนั้น อี เอ ของปฏิกิริยาที่สองเนี่ยจะน้อยกว่า อี เอ สาม นะคะ จะน้อยกว่า อี เอ สาม ก็เลยจะทำให้ปฏิกิริยาสามารถผันกลับในกรณีของ ปฏิกิริยาที่สองได้นะคะ พอเราเขียนได้ตรงนี้เสร็จเราหาความแตกต่างของพลังงานของสารตั้งต้น พลังงานของสารตั้งต้นอยู่ตรงนี้ พลังงานของผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ ถ้าเราหาความแตกต่างตรงนี้ได้ เราก็จะได้ เดลต้า เอช ของปฏิกิริยานะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนกราฟเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะคะ ในส่วนนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับกลไกมาละ เราได้เรียนอันหนึ่งก็คือพลังงานก่อกำมัน ไอ้เจ้าพลังงานก่อกำมันเนี่ยทำยังไงอ่ะจะให้มันลดน้อยลงนะคะ ติดต่อเลย ติดตามต่อเลยนะคะ ติดตามต่อเลยในเทปหน้านั่นเองนะคะ